เอาโถเอ้ยมีการ์ดใบหนึ่งไม่ใช่เหรอ มีการ์ดอยู่ไม่ใช่เหรอก็ใช้ซะสิ
จริง
มันใช้ได้ด้วยเหรอกับการเล่นบ้านอ่ะ
มันใช้ได้ทุกอย่างไอ้เหี้ย
จริงปะเนี่ย
มึงเป็นเจ้าของบ้านมึงก็เป็นเจ้าของการ์ดมึงก็มีสิทธิ์ใช้ทำไมอ่ะ ใครไปห้ามมึงอ่ะกูบอกเหรอ
ความรู้ใหม่เลยเนี่ย
กูบอกเหรอว่าห้ามใช้ไอ้ผู้หญิงอยู่ไหน
กำลังเบิกรถไปครับ
แล้วสรุปยังไงมึงจะเปิดใช้งานเลยไหม
เปิดอยู่แล้วครับเล่นบ้านวันไหนก็เปิดเลยครับพี่
โอ้เยอะเลยครับบิ๊กเมาส์
แล้วเวลาตำรวจมีเรื่อง
แล้วก็มีแฟนแมนมีโอ้โหเยอะเลยครับ
มันไม่ได้มีใครที่แบบอยู่ในเหตุการณ์
ไม่เป็นไร
ไอ้เบลมันก็อยู่แค่ในนาม
ต่อจากเนี้ย
นะครับ
กูว่าไง
หนูมีเรื่องจะปรึกษาครับถ้าหนูโทรหาเพื่อนคนนึงแล้วหนูแค่โทรบอกว่ามีพัสดุตกค้างแล้วมันตัดสายหนูไปเลยหนูควรทำยังไงดี
เลิกคบ
หนูโทรหาชมพูประมาณ 3-4 วันแล้วนะกว่าจะติดอ่ะแล้วมันก็ทำกับหนูแบบเนี้ย หนูโคตรอยากเจอมันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะอีชมเป็นอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เล่นบทดราม่าอะไรกับกู
สวัสดีครับทุกคน
อ้าวนั่นกันนะด้วยเหรอ
สวัสดีแม็กเชลฮัลโหลว่าไงชม ฮัลโหล มึงจะคุยอะไรอ่ะ ฮัลโหลจะคุยอะไร
คุยอะไรอ่ะ
อ้าวก็มึงส่ง message มาบอกว่าอยากคุย
อ๋อก็จะคุยด้วยนี่แหละทำไมมันว่างไม่ได้เลยให้
มึงจะมาจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ อาจจะคุยก็มาคุยมาเรื่องนมผงใช่ไหมคือมึงจะตีเขาให้ยับถูกต้องไหม
โอ้โห แรงโพด
อ่ะกูอยู่สภามา ว่าจะไปดูซีรีส์แม่งเสือกบี้กูก่อน
นั่นไงหนูว่าแล้วทำไมหนูแค่โทรไปบอกว่าพัสดุตกค้าง
ยังเลยครับ
ทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้หนูเข้าใจละ
เดี๋ยวนะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าบ้านไอ้นี่ไม่โดนยื่นบ้านเรียวเซน บ้านเรียวเซนไม่โดนยื่น มีบ้านมัลติเวิร์สที่โดนยื่นก็คือโอนิกับไอ้นี่ มีเอ้า โอนิหลังเดียวเลยเหรอ
โอนิกับซิกซิก
โอนิกับซิกซิก
อ๋อ ซิกที่ซิกนี่รู้เลยเจ้าของบ้านเขาจะทวงคืนลูกกี้
บ้านมันช่างเฮี้ยนยิ่งนะ
จริงบ้านเนี้ยเฮี้ยนจริงตั้งแต่รอบแรกแล้วอะเลือดนองตั้งแต่วันแรก
เอ้ยแต่ก็อยากรู้อยู่นะว่ามันจะมีคนมาบ้านริมเลไหม
แล้วปัญหาคือเอ้ยหรือว่าไอ้พวกเหี้ยพวกเก้าอี้นี่มันวางแผนจะลงไปเล่นบ้านแบบเนียนๆวะ
ไม่น่าใช่นะ
เนี่ยดูดิ ไปหมดเลย
ไอสองตัวไอ
หน้ากาหลังเดียว
ดำกับดำแดงนี่มันถูกลงด้วยเหตุจำเป็นสุดวิสัย
มันวางแผนกันหรือเปล่าอันนี้มันวางแผนกันหรือเปล่ามันดูแบบบังเอิญเกินไป
นะถ้า feeling อย่างนั้นไม่น่าวางแผนนะ
ได้เลยปะครับนะ
แล้วถ้าเกิดสมมุตินะนมผง กับออควีน
ก็ซัด
ได้บ้านคนละหลัง
ก็ซัดกันไปเลย
แต่ปัญหาคือออควีนมีการ์ด โอ้โห เชี่ย อย่างนี้นมผงต้องหยิบยื่น อย่างนี้นมผงต้องการ item นะ
นั่นก็คือ
นะ นะตดอีกแล้วการตดตั้งแต่เมื่อไหร่
ของเขา
อะไรนะแม็กเชล
ไว้ไปสีลงเพลงแล้วนะพี่
ใช่เหรอ เพลงอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เพลงใหม่ครับพี่ ลง official เลยครับพี่
ว่าแย่จัง
ตั้งแต่หนูกลับมาหนูก็มีอะไรดีๆดูทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ สนามกอล์ฟไม่ได้ว่ะ ว่า
ทำไมอ่ะ
มันติดเยอะไป แล้วไอ้เชี่ยชมอยู่ไหนเนี่ย ไอสัตว์นี่ให้พี่มึงรอ
เมลอนเขาเลือกไปคุยกันทางโน้นนะ
นี่ไงเขามาอยู่นั้นข้างหน้านี่
เอ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอยู่เนี่ย
อ๋อ เอ้ยนี่ชมพูร่างหนึ่งเหรอวะ เย้ทำทรงผมร่างหนึ่ง
อะไรเข้าสิงพี่เนี่ยถามจริง
หนังยางขาด
ฮัลโหล
เขาบอกว่าเขาจะไปอยู่บ้านพี่แต่มันไม่มีคอมเล่นเนี่ยพี่
อะไรนะ
เนี่ยพี่จูนเขาบอกเขาจะไปอยู่กับพี่แต่ว่าเขาไม่มีคอมเล่นเนี่ยทำไงเนี่ย
เดี๋ยวเคลียร์ห้องประกอบห้องจบประกอบคอม
โอเคครับเดี๋ยวผมคุยเลยพี่หนึ่งพี่
คือยังไงคือจำเสียงเพื่อนไม่ได้หรือยังไงหืม
อ๋อจำเสียงไม่ได้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะลืมแล้วเนี่ยว่าคุณเป็นใครครับเนี่ย
โอ้แรงมาก
ฮาเดสออกควีนเหรอ
อย่าดีกว่าพี่เป็นสภาไปเถอะ
เดี๋ยวโอ้โหมึงที่หัวส่งอ่ะชมพู
มาชมมา เดี๋ยวกูจะไปดูซีรีส์แล้วมาจะคุยมาคุยมา
ไม่รักกันแล้วใช่ไหม
โอ้หายไปนานจนลืมแล้วดิ
ไอ้ควีนจะคุยด้วยปะเนี่ย
ปฏิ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 
เมื่อวานยังไม่มันใช่ไหม
นะนั้นมันความลับหรือเปล่า
ไม่จำได้ไหม
ไม่ฟังได้ฟังได้แป้น จำได้ว่าอะไร
จำได้ไหม
ถามฟังได้ไหม
จำได้อะไร
จำได้ไหมให้จะให้ของขวัญอะไรอะจำได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โหกับน้องทรงน้องสาวพูดอะไรลืมละ
เอามันก็เตือนสิ
ไม่ก็บอกว่าถ้าหนูได้บ้าน40สล็อตคือปีใช่ไหม
ใช่
เป็นของขวัญใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วถ้าสมมติว่า ขอมาก่อนนะถ้าไม่ได้ค่อยจ่ายได้ไหม
ไม่ได้มันต้องเท่าเทียมสิ
เอ้า อันนี้ก็เอามาใช้ก่อนแต่พอถ้าไม่ได้จริงๆก็คือก็จ่าย
เอาโถเอ้ยมีการ์ดใบหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เลย
มีการ์ดอยู่ไม่ใช่เหรอก็ใช้ซะสิ
จริงจริงจริง
ฮะมันใช้ได้ด้วยเหรอกับการเล่นบ้านอะ
มันใช้ได้ทุกอย่างไอ้เหี้ย มึง
จริงปะเนี่ย
มึงเป็นเจ้าของบ้านมึงก็เป็นเจ้าของการ์ดมึงก็มีสิทธิ์ใช้ทำไมอ่ะ ใครไปห้ามมึงอ่ะกูบอกเหรอ
เฮ้ยความรู้ใหม่เลยเนี่ย
กูบอกเหรอว่าห้ามใช้
จริงปะเนี่ย
เอาไม่งั้นจะประมูลไปทำไมอ่ะ
โอ้งั้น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 ใช้งั้นใช้เลยงั้นใช้เลยงั้นใช้เลย
มันเป็นข้อได้เปรียบของมึง ใช้เหรอ
ใช้ดิไม่ใช้อะเอาอะไรมาอยู่อะ
มึงมีกี่คน
เตรียมไว้เลย10 คนอะ
เอามึงเลือกเองเลยมึงจะเอาใคร
เอาไอ้ขวัญใจ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวอีก9 คนให้น้องคัดมาเลย เอาเอาแบบขอเน้นๆนะ
เอ้า
ขอเน้นๆนะน้องสาวเอาผู้หญิงล้วนไม่ว่าเอาผู้หญิงล้วนได้หมด ไม่เอาผู้ชายก็ได้
เวอร์จัด
วุโตะใส่วิก
จริงไอ้วุฒไหม
วุโตะใส่วิก
อะไรอะ
ไอ้วุฒไหมนำเหนอ
ได้ก็แล้วแต่ก็ไม่รู้ไงว่ามันใช้ได้อันนี้ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย เพราะว่า
กูไม่เคยบอกนะว่าไม่ให้ใช้
เอ้าก็ไม่อยากเออว่ะมันช่องโหว่นี่หว่า
คือ การ์ดมันมีเพื่อเพิ่มความได้เปรียบของพวกมึง
เอ้าจริงเหรอเนี่ยนึกว่าใช้ได้แค่ story นะเนี่ยไอควีน ย่า อัปเดตใหม่จะกำลังจะประชุมเลยเนี่ยกำลังจะ <laughs> ด่าก่อนคนในแก๊งเลยเนี่ยมาคุยกับพี่ก่อนเนี่ย
<coughs> ไม่เคยบอกนะไม่เคยบอกนะว่าไม่ให้ใช้อ่ะ
เฮ้ย
คือ
ไม่ใช่ช่องโหว่ใช่ไหมครับ
กูบอกเหรอว่าการ์ดใช้ได้สำหรับอะไรใช่ไหมแป้น
เออว่ะ
ถูกตอนนี้พี่ชมยังอยู่ tier B อยู่ไม่ใช่ tier A นี่พี่ชมก็
ใช่
ใช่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 
ใช้ได้ ใช่
ราคามันเหลือด้วยดิประเด็นน่ะ
เพราะว่าการ
โอ้โห
เวอร์ก็มันมีสองใบอ่ะเน
ฟังเสียงนี้กู
อะ
อุ้ย
เริ่มรู้สึกใจไม่ดี
อุ้ย
ไม่น่าจะสองนะ
ไอ้ควีนมึงลุกขึ้นมายืนดีๆดิควีน
เกลียดว่ะ
อุ้ยไม่น่าจะสองนะ
ควีน
แต่ไม่ขอพูดดีกว่า
ว่าไงจ๊ะ
ไอ้ควีน มึงยืนดีๆดิมึงดูหมิ่นกูทำไมกูจะถึงกูจะเตี้ยกว่ามึงก็เถอะ
ไม่มันกราบพี่ไงมันความรู้สึกผิดวันนั้นมันแบบต่อแล้วต่อเถียงไงวันนั้นน่ะมันเป็นคนดีหนูอบรมมาอย่างดีเห็นไหมเนี่ย
ต่อล้อต่อเถียงอะไรไม่ใช่มันไอ้เหี้ยแบบกูไม่อยากยืนข้างๆมันมากไอ้สัตว์กูต้องเงยหน้าคุยกับมัน
เนี่ยมันกราบพี่เลยเนี่ยอย่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยเนี่ย นี่กูทูรวนแล้วกูยังแพ้กูด้วย
นี่ไงมีขวัญใจ มะลิ
ได้ได้ไม่เอาฮะดีนะ
จะ
รู้ว่าไม่มีของไง
โห
200 AQ
เราเล่น เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โหไอชมมึงแบบไม่คือกูกลับมากู
เราเล่นเราเล่นเราเล่น ไม่ก็ไม่ ไม่เจอ
ก็ถูก
ในถ้าเกิดว่า
กันนาน
แล้วให้
มึงเปิดใช้การ์ด
มัน
กูเป็นคนด
กูใหู้มึ
เออ
งใช้ของเพิ่มได้ปะ
ใช้อะไรอะของอะ พี่ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ ไม่เจอกันนานก็อยากให้รู้ว่าสันดานเดิมนิสัยอะมันจะแก้ได้แต่สันดานมันไม่หายเข้าใจไหม
เออ
จะได้รู้ว่าเพื่อนคนนี้มันเหมือนเดิมไง
ขอโทษที่หายไปไง
คนตรงเนี้ยเหมือนเดิมแต่คนที่แบบไปมา
เอวาออโรล่ารายงานตัวหน้าสภา
เหมือนเดิม รักนะ
แคนดี้ เอาง่ายๆผู้หญิงทุกคนนะรายงานตัวเลยมา รอหน้าสภา
รายงานตัวเลยครับมารายงานตัวกับบอสเลยครับเนี่ยมารายงานเลยนะ10 คนอะมารายงานกับบอสด้วยนะ
ผมพอจะไปเล่นได้ไหมครับพี่ควีน สุดหล่อ
เฮ้ย เฮ้ย
สวย
เฮ้ยเสียงไอ้หลอเข้ามาเฮ้ย
จามพี่จามจามจามไม่ใช่จาม
มันจามหรือว่าเอากระเดือกหลุดออกมา
ใหญ่นะ
จาม
จามหนูจาม
จามอะไรขนาดนั้น
หนูจามพี่หนูจาม
ผมก็เสียงแมนเหมือนกันนะเนี่ย
ธรรมดาพี่จะถอดกางเกงที่ไข่ใหญ่กว่าพี่ชายหนูอีกนะนี่ไม่ได้ผ่านะบอกก่อนไม่ใช่น้องสาวแล้วเนี่ยนี่ความลับนะ
คือถึงไข่อาจจะใหญ่
ที่รู้อ่ะ
ถึงไข่อาจจะใหญ่แต่ไม่ยาวเท่ากูหรอก
ยอมพี่ก็แม่
ถ้าเกิดว่ากูนอนเต็มที่อ่ะกูบอกเลยนะ
ก็พ่อรักพี่อ่ะให้พี่เยอะเกินไปอ่ะแต่ดีแล้วแหละหนูแทบง่ายไง
นิดนึงนิดนึงแป๊บนึงต้องเรียกผู้หญิงมาก่อนเฮ้ยแคนดี้อยู่ไหนอะแคนดี้ปิม
จริงว่ะ
เฮ้ยผู้หญิงอยู่ไหน
กำลังเบิกรถไปครับ
แล้วสรุปยังไงมึงจะเปิดใช้งานเลยไหม
เปิดอยู่แล้วครับเล่นบ้านวันไหนก็เปิดเลยครับพี่
เอากลัวอะไรอ่ะก็เปิดก่อนไปเลยโธ่
เปิดอยู่แล้ว
เนอะแป้นเนอะเปิดก่อนไปเลยเนาะ
เปิดอยู่แล้วมันเปิดอยู่แล้ว
ไม่ได้เปิดการ์ดคือเปิดเขาอ่ะเปิดเลยเปิดเลยรออะไร
เขาไหนเขาไหนก่อนเขาไหนเขาไหน
ไม่แต่ว่ามึงต้องถามก่อนว่าแบบเอ้ยนี่มึงต้องหาเวลาว่างเฮ้ยแคนดี้เอวาอยู่ไหนอะ
เออเอวาเอาเอวามาด้วย
ออโรล่า
เอาออโรล่ามาด้วย
นี่มันแก๊งหัวชมพูนี่นะ
เมโลอ่ะเมโลอ่ะมาด้วยเมโลอ่ะ
หัวชมพูหมดเลยเนี่ยนะ
เฮ้ยไอควีนเราคุยกันสองคนนะ คิดถูกแล้วที่วันนี้กูทักหาพี่กูแต่อาจจะเป็นแบบเป็นน้องรักไงแต่อาจจะไม่ใช่แก๊ง love อะไรอย่างเงี้ย
เอา
ดีนะเนี่ยที่ทักหาพี่กูก่อน
เสียเยอะนะมึงเนี่ย
เอาเฮียอะไรเนี่ย
เอา
ฮัลโหล
พี่มาก็หัวชมพูอะไรวะเนี่ย
เอา นามสกุลพี่ในเมืองนี่เขาใช้ได้ป่ะครับ
อะไรนะ
พี่ในเมืองนี่เขาใช้ได้ป่ะครับ
โอ้ใช้ได้สิเป็นเมียนี่
เอาครับ ครับพี่
โอเค อะไรวะนะ เมียกูกำลังเล่นตลกอะไรกับกู
โทรกันมาแล้วกัน
ได้พี่ได้
โอ้
สวัสดีครับ
อีสกอย มึงดูอีสกอยปิม
สวัสดี
ครับนะ
สวัสดีครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งวันเลย
อีสกอย มึงเป็นสภามึงไม่ใช่สกอยอี
<laughs>
แน่นอนไม่หาย
เอานี่
แน่นอน
จี้
เชื่อถือได้
นี่1 2 3 4เอาเฮ้ยสภามายืนเนี่ยเรียงกันตรงนี้หน่อยเรียงกันเป็นแถว
มัน
แถว
เรียงดีๆเลยครับ
หน้ากระดานหน้ากระดาน
หน้ากระดานเลย
หน้ากระดานอ่ะหน้ากระดานเหมือนที่ไอริมเป็นอ่ะ
ดีค่ะ
หน้ากระ ยืนเรียงแถวหน้ากระดานเลย
อุ้ยตึงๆเลยอ่ะชุดเนี้ยเฮีย
เฮ้ยนักบาสมึงนี่แม่งไม่เหมาะสมกับเป็นนายกเลยนะไอ้เหี้ย
พี่มีสภาหมื่นมันไม่ทำงานเนี่ย ปรับเงินเดือนมันด้วยนะ
ราคาไปละครับ
เจ๊ตรงหัวเนี่ยเหรอ
เอาเข้ามาให้ เอ้ย
เอาไปยืนต่อแถว เดี๋ยว มะปางมะปางมี
แน่นๆ แน่นๆเลยอะแน่นๆ
มะปางมีอาวุธเหรอ
มาเช่ค่ะ
โอ้โห
มาเชใช้ไม่ได้ปางถอยไปก่อน
เอ็งถอยมาอยู่หลังข้าง
งานใหญ่นะงานใหญ่นะขอเซ็ตแบบบึ้มๆได้ไหมเดี๋ยวรอบหน้าเราว่ากันนะน้อง
เนี่ย เนี่ยมีอาวุธส่วนตัวอ่ะควักให้เขาดูหน่อยเรามีอะไรบ้างวะ
ควักไว้หมดอะครับ มีอยู่3ชิ้น
เวอร์
ควักไว้หมดอะ
เอ้าไอ้เหี้ยมาลีหนีเลยมาลีแม่งหนีเลย
โอ้โหเอ้ยชอบนั้นน่ะชอบนั้นน่ะอันนั้นใช้ได้ใช่ไหมเอวะ
ไม่ได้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 
ไม่ของพี่วะ
ควักอาวุธส่วนตัวควักอาวุธส่วนตัว
ก็ส่วนตัวอยู่นะ
มันของใครของมันอยู่นั่นนะ
ไอ้ลิมมีปืนด้วยนี่ลิม
เอ้ยใช่ครับผมต้องการไม้สัก5ครับ ปืนสัก5อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหปืนมี3
ไม่เอาแล้ว
ก็มีนะมียูนะด้วย
เออยูนะด้วย
เล่นมีดให้ได้นะเขามีได้มามีได้เนาะ
มียูนะด้วย
มีสนับด้วยนะบอส
เล่นปืนได้ไหมเล่นปืนได้ไหมครับ
ปืนเขาไม่มีครับปืน
อ่ะมีก็ได้อ่ะมีก็ได้
ปืนขวัญมีลิมมี
รถพังครับ
อ่ะปืนครับเน้นปืนครับเน้นปืน
ไอบอก็มีไอบอมีปืน
ไม่ได้มันเป็นแก๊งหญิงล้วน ก็ปืนก็จะมีสองกระบอก
ที่แล้วนะบอกว่ามันไม่จำกัด
ใช่
เอาหญิงหรือชายก็ได้
ก็ถามพี่ชมเองถามพี่ชมเอง ว่ามึงจะหลุด concept มึงหรือเปล่าว่าออควีนมีแต่ผู้หญิง แล้วแต่ถ้าเกิดว่า
อยู่ไหมเมโล
แต่ถ้าเกิดว่าลืมหลงลืม concept เพื่อที่จะเอาชัยชนะก็แล้วแต่จริงไหมควีน
ไม่พี่ศักดิ์ศรีหนูไม่มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
งั้นได้การใช้ชนะอยู่แล้วพี่เราเล่นเราเล่นเราเล่น
นี่สุ่มเสี่ยงนะแก๊งนี้สุ่มเสี่ยงนะไอสัตว์
เหลืออยู่นะไง อยู่นะของ
อยู่นะเมโล
เป็นไม้ทั้ง
ก็เนี่ยไง3 4 5 6 7 8 2อีก2เมโล ออโรล่า9อีกคนนึง
พี่ตอกแตก
อีตอกแตก10ครบ
เซต10เนี่ยมีปืนกี่กระบอก
2 บอก
ปืน2
ปืนหนึ่งอ่ะ
ได้อยู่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 2กระบอกก็โอเครวมกับที่มีอยู่ก็โอเคได้อยู่
ที่รักเธอมานี่เดี๋ยวนี้เลย
เขาบอกว่าเขาอยากได้ยินจากปากพี่ว่าใช้ได้
เธอไปเปลี่ยนนามสกุลเลยเดี๋ยวเขาโชว์บัตรให้เขาเปลี่ยนบัตรให้
พี่บอกแล้วผมมาแล้วก็ต้องได้เปลี่ยน
บัตร
เอ็งโทรจริงเหรอ
อันนี้เธอ
ไม่มาแนะนำตัวกับน้องวะ
มึงอ่ะต้องมาฟัง
ไม่เข้าทางน้องเลยเนี่ย
มึงอ่ะต้องมา
อันนั้นมีปะ
นี่เธอนี่ นามสกุลเขาถ่ายไว้แล้วไปเปลี่ยนซะ
สาว
รถมาครับเปลี่ยนนามสกุล
สวัสดีครับ
พี่สาวอะไรมึงต้องเรียกว่าเมียพี่ไอสัตว์
สวัสดีครับเมียพี่
S S S S
โอ้ยเคยหยุดคืนก่อนได้ไหมทำงานก่อนได้ไหม
เออทำงานก่อนเธอเดี๋ยวเขาทำงานก่อน
พี่ขอแบบพาพี่ไปโรงพยาบาลได้ไหมจะพาไปตรวจภายในว่ายังดีอยู่หรือเปล่า
พาไปตรวจคนนู้นเลยครับเนี่ยพา
สวัสดีครับสวัสดีครับพอดี
ขอโทษทีครับ พอดีมันทำให้แบบขอโทษนะครับที่จะไปทำให้ใครแบบทรมานอะไรอย่างเงี้ย
ใครทรมานอะไร
S S โอราเอ้ย ไม่เจ็บกูไม่เจ็บเฮ้ยนี่ไงแซนดี้คนหนึ่งแซนดี้คว้าอาวุธขึ้นมาโชว์ซิว่าหนูมีอะไร ดิวโด เฮ้ย ไม้กับปากปากคือปากมาโคเหรอหรือว่าอะไร ไหนลองบัฟดิลองบัฟให้พี่ชมฟังสิ
อุ้ยไม่ได้บัฟครับเราอย่า
ไหนลองพูดดิตาย ไหนลองพูดดิตาย เนี่ยก็จะมี spare ไว้11คน มีเมโลกับออที่ยังไม่มาแล้วก็ยูนะ
พี่มิลลี่ไม่เล่นเหรอ
มาลีเล่นดิรอควักเฮียขนาดนี้สัตว์มึงเล่นไหมล่ะ ไม่แต่ว่าผมก็ต้องแบบ ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันก็จะต้องเปิดใช้งานการ์ดอะครับ ส่วนวันจริงพวกคุณก็ไอ้นี่ไปแค่นั้นเองครับ
ก็ได้ครับได้ไม่
นะแล้วคุณมีการ์ดจริงหรือเปล่าครับ
เอาใบไหนอะครับพี่มัน
คุณจะใช้ใบไหนก็
ใช้ใบไหนอะ
คุณจะใช้ใบไหนก็แล้วแต่เลยครับ
ใช้สองใบแล้วได้20คนไหมล่ะครับ
ไม่ได้ครับมันห้ามเกิน40นะเอออันนี้คือโง่หรือเปล่าครับเนี่ยฮะ
ไม่ครับกวนตีนเล่นเฉยๆครับ
แล้วแน่ใจเหรอถ้าเอาเอวาไปอะ
แน่ใจครับรอบที่แล้วก็ไปหาโชว์มาแล้ว
คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าแบบเอวาโดนแทนนี่คือหนังติดมีดฝั่งตรงข้ามขึ้นสนิมไปนะ
คือที่หนู
เอ้ยอันนี้
ไม่
ขึ้นออกแล้วครับ
ถ้าหนูไม่เข้านะเขายอมรู้ปะ
ถูก
เออเข้าไปหมงให้บอสเลยนะรอบนั้นอะ
อันนี้คือแบบ
ใช่ไหมบอส
ให้เขารู้ว่า ให้เขาได้แต้มบ้าง
เขาบอกใช่เขาอุ้มหนูเข้าปุ๊บเขาเย่เลยอะเขาโคตรดีใจอะเขาบอกว่าชีวิตนี้เขาพอแล้ว <laughs> ครับบอส
แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติเปิดใช้งานการ์ด พวกมึงก็ไปจัดการเรื่องเพลงกับเกาะไอ้ขวัญเป็นคนเซตให้
ได้
แต่ว่าเซตแบบไอ้นี่เลยนะไปบ้านแก๊งแล้วให้เขาเซตให้เป็นแพ็คเลยมันจะได้ง่ายๆสะดวกกดใช้เสร็จโผล่เลย โอเคปะ
ได้
พกกล่องไปเลยง่ายเราคือ อำนวยความสะดวกให้เขาเต็มที่เล่นแบบไม่ต้องสนที่อะไร
เราต้องคุยกันตรงนี้
ตามคอนเซ็ปต์การ์ด
อะไรอย่างงี้
เราต้องคุยกันตรงนี้ก่อนเลยนะว่าแต่จะบอกน้องไว้ก่อนว่า ถ้ามีเผลอๆอะไรเหมือนรอบที่แล้วอ่ะก็คือไม่ต้องให้แล้วนะแบบเดี๋ยวเราจะเข้าใจผิดกันอีกโอเคปะ
ครับเรื่องของ
เออแบบ
แยกเซตเลย
ใช่
คือตอนเนี้ยพวกมึงอ่ะพวกมึงจะใช้ของได้ ไม่ต้องไปเติมอะไรแล้ว คือแพ็คกล่องลงไปเลย ไปบ้านไหนสักบ้านหนึ่งอะแล้วก็แพ็คกล่องลงไปเลย เวลาเปิดใช้จะได้ง่ายๆ หมดก็เปิดใช้หมดก็เปิดใช้
4 5 6
เอ้ยนะ แต่ว่าเรามีไอ้นี่นี่แพ็คเป็นกล่องไอ้นี่อยู่แล้วนี่ ของโต๊ะสภาเราอะ
กล่องอะไรอะ
เปิดกล่องไอ้กล่องอะไรวะ กล่องไอ้นี่ไงที่มันเป็นเกาะไง
ไม่ใช่ มันจะมีแพ็คแบบไอ้นี่แพ็คแบบของบ้านอะแพ็คแบบเซตไฟอะคือมีเพนมีอะไรที่จะยัดลงไปได้อะมึงไปแพ็คอย่างนั้นเลย ไปให้เขาแพ็คให้
โอเค
บึ้มบั้มจัมโบ้เลยว่ะ
บอสครับ รอบนี้ใส่ชุดเดิมหรือว่าใส่สูทครับ
ชุดออควีนแล้วแต่ชม
มีสองชุดเดียว
มึงคือเอาง่ายๆอ่ะ มึงโอนไปช่วยเขามึงก็ฟังเขาอย่างเดียวพอ
ครับผม
ไม่จริงๆสูตรอ่ะมันไว้อยากเล่น story ไงแต่อยากให้ใส่กั๊กเพราะเป็นคนชอบแบบเด็กโรงแรมอ่ะชอบอะครับ ชอบขาวดำ
โอ้โหบริกร
ได้ครับผมยังเป็นลบเลยครับ ชุดผมยัง save ไว้อยู่เลย
เออมีหน้าล่ะ
ยัง save ไว้อยู่
มีหน้าล่ะ ภาพลักษณ์
ชอบเป็นเด็กโรงแรมเพราะพี่ผมชอบเข้าโรงแรมก็เลยแบบเออติดใจมาหน่อย
เออเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยมีหน้าล่ะภาพลักษณ์มันถึงสู้แบบ แก๊งที่เขาแบบ แต่งตัวน่ารักน่ารักไม่ได้ ก็เป็นแค่แบบแก๊งอะไรนะควีนเป็นแก๊งบริกรใช่ไหมควีน
ฮัลโหล ไม่จริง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 
<laughs> เอาตามเนี่ยไอชม ถ้ามันจะเปิด ถ้าจะใช้ก็มันก็ต้องเปิดเลยก็จะได้รู้
ก็คือเปิดใช้ไปเลยใช่ไหมพี่แล้วก็คือถึงวันจริงก็คือน้องก็มาปกติ
ใช่ มึงก็มานัดกับขวัญใจเอง
ได้ได้ได้เอ๊ะมีเบอร์ขวัญใจอยู่แหละ
มี
เรียบร้อยคนทำงานกูลดไป10
แต่อาจจะแบบเบอร์คงเบอร์หายอะไรเงี้ย
เราอยู่ที่หน้าตู้นะครับทุกคน
เอาจริงๆ ไม่ต้องโทรหาหนูก็ได้นะ มาสภาก็คือเจอ
ถูก
ใครก็ได้นะ
เดี๋ยวก่อน วันไหนครับเนี่ยตีวันไหนครับเนี่ย
วันที่1ครับ
โอเค
วิ
วันที่1
นึกว่า
อีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็ บอกไว้ก่อนเลยว่า เวลาเร็วกว่าเดิมนะ
อู้
แล้วไม่ต้องห่วงงานเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง VIP มันมีแค่พวกมึงเท่านั้น หลุดเข้าง่าย
เวลานี่มี spoil ไหมครับ มี spoil
ๆ เวลาไม่มี spoil นะต้องถามตู่อะแล้วแต่ตู่อะดิ
อุ๊ยยากเลยนี่ แต่ได้ข่าวปลดวาระแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนี้ตู่ของเรา
อ๋อโอเคครับ
ไอสัตว์นี้ไม่ stream เอาใหญ่นะไอ้เหี้ย
นั่นไง ยืนอยู่นู่นนะ
โหยเคียอยากเจอมานานแล้วเดี๋ยวแม่ง
เฮ้ยขอโทษนะครับ ก่อนคุณจะมาเลือกคนน่ะ
ครับพี่
ผมขอเอาการ์ดก่อนดีกว่าครับ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคุณก็ไม่มีสิทธินะ คือจะมานั่งโม้นั่ง act อย่างนี้ผมไม่ชอบนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ เปิดตู้ตรงนี้ได้เลยไหมอ่ะอยากเสียเหรียญอ่ะ
ขวัญอ่ะ
ได้ปะ
คนรวยอ่ะครับ
โอ้กูว่างานนี้งานใหญ่ ถ้าแม่งสองแก๊งตีกันกูว่านะ กูไม่เข้าเมืองดีกว่า
นี่คือชิงบ้านเลยใช่ไหมนะ
ไม่ได้เลยพี่
เดี๋ยวหนูมาแป๊บ
โอ้ยอยากทำให้พูเลยอ่ะ
อย่าทำปืนเลยอ่ะ
อยากทำให้พูอ่ะ
ไอ้เหี้ยการปล่อยไม่กี่ใบมึงจะทำของมาเพื่อกูอยากรู้
เอาก็เห็นเขาถือกันก็เลยอยากทำเลยอ่ะ
งานเนี่ยแหละมึงกูบอกให้นะมันเซ็ตเนี่ยไอ้ควีน กูรู้นะว่าพวกมึงจะเซ็ตมันให้เป็น tanker ถูกต้องไหม
หนูรู้ว่าพี่รู้อยู่แล้ว
เชี่ย พวกนี้คือแนวหน้านี่หว่าฮะแนวหน้ากล้าตายทั้ง10
นะครับมีคิ้วอีกคน
พาไปสู้รบทั้งที
เออ ไม่ก็เดี๋ยวรอวันสัก เดี๋ยววันนี้ก็ได้เดี๋ยววันนี้รอคนเข้ามาครบๆใช่ป่ะมึงจะได้เลือกคนใหม่ มีใครคอมเป็นเครื่องคิดเลขไหม
พี่เปียกปูไปนู่นแล้วครับ แทนนี่ทำอะไร
เล่นบ้านครับ
พี่ใช้เครื่องคิดเลขเล่น
แต่ว่าผู้หญิงทุกคนที่มีอาวุธก็ต้อง standby ปะ
ใช่ก็ต้อง standby
อะไร
นี่ไม่มีเข้าตู้ใช่ไหม
เชี่ยนี่แม่งแบบ
ไม่น่าผีเข้าตู้นะ
นี่มึงทุ่มขนาดที่แบบอยากได้บ้านขนาดแบบต้องใช้การ์ดเลยเหรอวะ กูนับถือพวกมึงว่ะ ตอนนั้นประมูลไปเท่าไหร่นะ ไอ้ควีน ที่ท่ายืนไหมหลงอีกแล้วนะมึง
นะเดี๋ยวหนูไปหาแล็บนึงนะ
โอเค
ไปช้อปปิ้งที่ไหนมาเนี่ย ไปช้อปปิ้งที่ไหนมาเนี่ย
พาลิลลี่ไปช้อปปิ้งมาค่ะ
ให้ลิลลี่รองเท้าไม่ได้เว้ย
เมื่อกี้รีบค่ะรีบ
ไม่ไหวไม่ไหวสูงเกิน งั้นเดี๋ยวมาแล้วกันไปแปลงร่าง
นะครับถามเลย
ว่าไง
การ์ดที่เขาใช้คือการ์ดอะไรเหรอครับ
Mirror card
Mirror card
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเปยก็คือเป็นความสามารถก็คือการเพิ่มจำนวนนั่นแหละ
จำนวน
มันถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะมันจะคล้ายๆกับ แป๊บนึงนะ คล้ายๆกับอะไรวะแป๊บนึงนะ
เรียบอะไรอ่ะ
มันจะคล้ายๆกับอะไรสักอย่างนึงแหละ
เพิ่มจำนวนคนชั่วคราวเหรอครับอันเนี้ยคือยืมตัวจากสภาถูกไหมครับ
ถูก
อ๋อจำนวนให้ ไม่เกิน40คนถูกไหมครับ
ถูก
โอเคเข้าใจแล้ว
มันจะคล้ายๆกับ
Mirror
มันจะคล้ายๆกับอะไรนะอะไรนะแคนดี้ คล้ายๆกับ แต่หรือเปล่าหรือว่าอะไรนะ
เออก็แต่นะคะแต่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่ามันจะสามารถแบบว่าเลือกคนมาช่วยได้
คนมาเพิ่มได้
ใช่ summon คนมาเพิ่มได้
แต่ว่าก็ไม่ได้คล้ายซะทีเดียวนะ
พูดถึงเรื่องอะไรครับหนูไม่รู้เรื่องเลย
เอาคนดูวันนี้พอละวันนี้พอละ ไปดูช่องอื่นเอาแล้วกันนะครับผม ช่องออโรล่าช่องเอวาช่องสภาที่อยู่ในม่วงในฟ้าไปตามดูเอาแล้วกันวันนี้ผมพักแล้วเดี๋ยวผมจะไปนี่ละ
อ่ะให้น้าเขาหน่อยน้ากระเป๋าอะไร
เอ้ย เก็บ191 191
นี่นะเขามีจริงนะ
โอเคเขามีจริง เอ้า อันนี้มิลเลอร์เหรอ
ใช่
นึกว่าแต่โถเอ้ย
น้ามิลเลอร์มาให้หนู126พี่ชมพร้อมยัง
เรียบร้อย ประกาศออกไปเลย ว่าใช้เพื่อเข้าชิงบ้าน ระบุจุดประสงค์ให้เขาเลย
เอ้า มันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
อะไรอะ
อ้าวอดแอคเลยเนี่ย
พี่ชมเขาจะแอ
ไปแล้วคนดูเจอกัน
ไม่